ดูฮวงจุ้ยนะคะเขาทักป้าน้องมาว่าประตูทางเข้าเนี่ยไม่ควรจะมีอะไรกีดขวางป้าน้องก็เลยเคลียร์ ตู้รองเท้าค่ะ เอาไปไว้อีกข้างหนึ่งไม่ให้ขวางประตู ตอนนี้เราก็ทำความสะอาดระหว่างทำความสะอาด ป้าน้องก็นะโมสามจบแล้วก็อธิษฐาน สิ่งไม่ดีสิ่งอัปมงคล สิ่งชั่วร้าย คุณไสย มนต์ดำอะไร นะคะ ความอับโชคอะไร โรคภัยไข้เจ็บอะไรที่ไม่ดีเนี่ยให้ไปให้หมดล้างให้หมดนะคะ เหลือแต่สิ่งดีๆนะคะ มีความสุข เงินทองไหลมาเทมา แล้วก็มีเงินมีทองกิน เหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บนะคะ ก็อธิษฐาน แล้วตอนนี้เดี๋ยวจะถามเขาว่าเนี่ยป้าน้องมีกระจกเพราะมันตรงกับประตูใหญ่ เรามีท้าวเวสสุวรรณกับยัน ของท้าวเวสสุวรรณเนี่ย มันจะถูกต้องไหมจะต้องเอาออกหรือประการใดนะคะ อันนี้ก็จะปรึกษาเขาอีกทีนะคะเก้าอี้ป้าน้องก็ เอามาไว้ทางนี้นะคะ เพื่อที่ จะให้ไม่เกะกะขวางประตูอาบน้ำเสร็จเอาน้ำมนต์มาพรมตั้งแต่ประตูนะคะ สิ่งไม่ดีสิ่งชั่วร้ายอัปมงคล คุณไสย อะไรเนี่ยใครที่ไม่ดีเนี่ย ออกไปให้หมดต่อไปนี้ขอให้มีความสุข มีเงิน เหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บนะคะ มีแต่คนรักใคร่พูดอะไรก็เป็นที่ ถูกอกถูกใจของคน ขอให้ข้าทาสมีข้าทาสบริวารที่ดีรักนะคะขอให้ลูก เห็นในความดี รักแม่ นะคะพูดอะไรก็เชื่อฟังนะคะโล่งไปเลย น้องเขาทักมาป้าน้องก็เลยเคลียร์ข้างหน้าสลิปเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เคลียร์ทางเข้าเนี่ยเขาให้เคลียร์ให้เรียบไม่ให้มีอะไรขวางทาง เดี๋ยวก็จะส่งไปให้เขาดูถ่ายรูปว่าจะแก้ไขอะไรอีกไหมจุ้ยเขาทักนะคะ ว่าไม่ให้วางอะไรกีดขวางประตู ป้าน้องจะปรึกษาเขาว่าจะปิดตายประตูเล็กใช้เท่าที่จำเป็นแล้วเปิดประตูใหญ่ ประตูเดียวนะคะ ว่ามันจะน้องก็จะปรึกษาว่า ควรจะปิดประตูเล็กใช้แต่ประตูใหญ่เนี่ย มันถูกต้องไหมหรือใช้ประตูเล็กได้นะคะ